สบายดีอีกรอบพี่น้องลูกชายกับพอดีกินแล้ว สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคน พอดีกินแล้วพอดีรถลุงโทรลุงโทรลงมาเตรียมเด้อว่าซั่น
สำบายดีพี่น้อง
เตรียมเด้อดีแท็กอภิรัน กระโทษน้องแคทลงมากินกะ ให้ห่อไปให้ผัว ผัวว่ากินต้มมาม่าแล้วซั่น นางว่ากินบ่ค่อยเป็นว่าซั่นบ่ค่อยมักว่าซั่น คันหมูกระทะน่ะเห็นเขากินอยู่ โอ้ย หลังจากที่สากแบตพี่น้องแบตเบิด ก็สิเตรียมออกเลาะและบาทนี่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี สิว่าเงินเฮาผู้เดียววะ <laughs> เห็นเงินละตาเหลือกว่าซั่น เอฟ ซี ว่า ใส่ไปเหอะเงินผู้ใหญ่จะดีนะว่าซั่นรวยแล้วรวยอีกสาธุสาธุสาธุ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาเม่น เม่นส้มเม่นบอกพี่น้อง สิไปยายเงินให้ผู้ใจอ่าผู้
พูดเลยครับ
ผู้ได้หับผู้สิไปยายเงินให้ผู้โชคดี <coughs> เฮานั่นเพิ่นให้พันหาเนาะเงินหกพันสี่พี่น้องจ้า เพิ่นให้พันหาแล้วเพิ่นว่าให้พอดีแท็กหาร้อย นี่ เจดำกับพันหาเอ้ยเจตวนพันหาพี่น้อง ซาว่าพันหา แต่ว่า ลงคลิปน่ะสิลงแบบ บ่เบิดทุกคนเด้อพี่น้องก็สิเป็นคลิปใหม่นำหาเด้เงินเงินในนี้เพื่อเฮาสิไป ยายให้ครบ ซาว่าหาร้อย พ่อใหญ่พายเก้าร้อย เอื้อยเตื่อยห้าร้อย ไก่ทองห้าร้อย เมียไอ้จอยห้าร้อยพี่น้อง พังคักๆเด้อในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บางทีเฮาก็เว้าผิดเว้าถูก เนี่ยเงินอยู่ในนี่แหละเฮาก็สิไปแตก เอาไปให้ไปให้แล้วก็สิถ่ายคลิปรวมๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ก็ ให้ตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นแนะมาเนาะเพิ่น เพิ่นเว้ามา เงินหกพันสี่ มีไผแหน่ก็เฮ้ยลืมเลยเด้นี่ เฮาเขียนของเฮาน่ะสองพันเลยเนาะของเฮาน่ะหาพันหาพอดีแท็กห้าร้อยเจตวนพันหาซาว่าห้าร้อยใหญ่พายเก้าร้อย เอื้อยเตื่อยห้าร้อย อ่า น้องแคทห้าร้อย ไอ้จอยมีไอ้จอยห้าร้อย ตามนี้ค่ะไปพี่น้องไปพ้อกัน จักสิฮอดไซมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิไปเฮือนซาวาสิไปหน้าเอื้อยเตื่อยกลับมาหน้าไอ้จอยมาเฮือนใหญ่พายพี่น้องเอ้ย ปุ้ย <laughs> หูหลูบแหละ ไปหอบที่มื้อนี้พี่น้องกลับไปกลับมาหลายกิโลเติบสาธุเด้อบุญ
ไปหาแม่บ่
นำป้า นำแม่ป้าทางเมืองนอกเด้อป้าเด้อให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงป้าเอ้ย หาอายุหมั่นขวัญยืนให้สุขภาพแข็งแรงเด้อป้าเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านคือกัน รวยแล้วรวยอีกเด้อป้าเด้อไป ถ้าเฮาลงเฮาก็สิเบิ่งเจี้ยนี่แหละเพราะว่าจดไว้ตามที่เพิ่นบอกมาเพิ่นโทรบอกเลยพี่น้องจ๋า วิดีโอคอลเลยเนาะ ปืดนมบ่
เอาเอาหยอกเอาดูอีหยัง
<laughs> ก็ให้กูเป็นพลังแหน่จักมื้อ <laughs> สู้ก็ตอบรับกูแหน่กูว่า How are you มึงก็อยู่ how
อ้าว
<laughs> ฮิวลาเอ้ยล่ะมาจับกล้องให้แม่แน่
หิว จะได้ก็ให้เป็นเสียวกับอีตีลูกอีนี่ว่ามันก็หิว
หิวเห็นเห็นช่วงหิวอะไรมันจื่อ
หิว มันก็หิวแล้ว
เออมันจื่อ คุณป้าที่เมืองนอกผากมาผูกแขนย้อนหลังหลานชายน้อย
สบายดีพี่น้องสบายดีป้า
เอาลูกอะ ปั่นให้น้องกินน้ำเด้อเด้อเออ ปั่นเลย
อ้าย
กูบอกน้ำบ่ทัน ไอ้ยังเก็บเครื่องเก็บของ
เก็บถ้วยเก็บบ่วงเนี่ย
เออเอานางลงลูก เห็นเด้อ โอ้ยป้าในทงขนมนะฮะกูบ่เคยกินไร
ไห่ อ่ะ
สะแลอันป้าลุงเอาไปถิ่มผู้ผู้
ไอรินอะไรไปเก็บ
ในมือนะสะแลป้าลุงจังว่าเออ เหมือนไม่เคยได้เงินตาตีตาลานเพราะว่าเห็นหาหับเงินจักสิให้เฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องก็เฮาเป็นจังซี่มาแต่เกิด
เอ้ ยลอยเอ้ยเอาขนมมาทูใส่
อ้าว
อ้าถุงยืดขนมเมียน้ให้แน่
อุ ยขนมอืมๆๆขนมเต็มมือนะฮะ
อ๋อเฮ้ย
จับดีๆได้มันหนักเด้อลูก
ขนมเต็มมือเลย
โอ้ย
ให้มันเห็นเด้อ
หมดสิมากัดเนาะหมดสิมากัดเนาะ
หมดสิกัดน้องลูก
ขนมเต็ม
ได้ขนมนะเอ้ยกฐินอีหยังอันนี้นะชูโตหยังนี่นะ
ไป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 เตะมาพุ่งไปครับ
ให้ฮักกะยาเฮ้ยแม่เมียนถ้วย
เป็นหยังคือหายลูกอ่ะดีๆอ่ะ
แม่เมียนถ้วยเมียนบวงแม่ไม่เอาจะเสีย
ดีๆอ่ะดีๆบังหาบังบังจุ๊บหางบังจุ๊บมาจุ๊บหางมันนี่จุ๊บหางมันนี่ เฮ้ยคนมันนักก็เป็นตาตั้งนะจุ๊บเฮ้ย บ่ได้หอมเด้อนี่พี่น้อง
เสียงเลยเสียงเลย
เป็นหอม
<coughs> บ่ได้หอมเอาดังจูใส่ซื่อๆ เนี่ย สิไปยายหานะเด้อ เมียไอ้จ่อยไอ้เตื่อยพะเนี่ยพาย มาเอิญนะสิมี เจดามเจตวน เพราะว่าเจตวนนะค่าถิ่มผีบ่มา
อันแม่ผู้เดียวเลยว่า
อืมผู้เดียวกันเนี่ยยายให้ผู้ซ้ำนี่ซ้ำนี่อะไร
ขอบคุณแม่หลายๆด้วยจ้า
ป้าเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นอยากให้ป้าก็บ่มีเพิ่นหักป้าอันอยากให้อยากช่วยเหลือคน จะเป็นใจบุญใจกุศลยังวะนะ <coughs> เอฟ ซี บอกว่าเฮาน่ะตาตีตาลานแบบนี้ยาว ลูกน่ะตาตีตาลานใช้เงินแบบนี้
แต่แนวมัน
บ่ได้ปานนั่นพี่น้องเฮาก็แบบ ดีใจแล้วเนาะเพิ่นให้มาเงินอยู่เทิงเพิ่นเพื่อสิได้บ่แม่นของข่อยพี่น้องค่ะบุญวาสนาบ่สมพงษ์กันก็บ่ได้เงินจากเพิ่น
แม่น ก็สาธุแม่หลายเนาะ สาธุค่ะคุณป้า
ไปพี่น้องเฮากะสิไปสิถ่ายคลิปรวมๆเนาะพี่น้องเด้อ เพราะว่าคำแล้วตอนนี้ว่าพ่อเพิ่นจะลงเกี่ยวเขาถาบ่จักวิจังไดอ้ายก็ไปน้ำรถเลย
เกี่ยวมือนี่สบอ
ได้สามไห้เลยได้
โอ้
เออ
ฟ้าวแท้ๆฟ้าวแท้ๆอีป้านั่น
อืม อุ้มจักบาทหน่อยชึให้คืออุ้มจักบาทหน่อยชึ อ่าโหดวุ่นๆเลยชึเด้อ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 
เอาไปโจมเอาสิ
เห็นมาจากขะยาว
ไปเบิ่งคลิปเอง
อย่ามาเห็นมาจากลอย
บ่เห็น
ไปเบิ่งตัดเอาเอง
ยังอันนี้
มันจะเป็นแค่แต่ ไปเฮ็ดแต่นอกลูก
สู้ ยาว พี่น้อง ต่อจม ดิ้งดิ้งดิ้งเอิ้นอีบวงด้วยอีบวงเอ้ยอีบวง อีบวงงานยิ้มยิ้มยิ้ม เสืออีบวงเอ้ยอีบวงเอิ้นอีบวงด้วยค่ะบักล่ะ บวงเอ้ยบวง ปิดปิดสละอาจจะไปต่อคุณแล้วพี่น้องไปไปต่อพี่น้อง เอ้ยเตื่อยเอ้ยบ่ไหวเด้อทางมาหน้าเจ้านี่เด้อ เจ็บทางในมาขี่รถมาไปแห่งเจ็บตื่ม ฮู้ ต้องบอกอันนั้นบ่ได้มาจักดิ ใช่แล้วย่างไปเองโทรศัพท์ถ้ามีโทรศัพท์นี่ แล้วย่างไปดีกว่า ฮะก็ เผื่อมาเหาะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่ ออกมาหน้าจักตอกเขาอยู่
มามามา
เออเบิ้ง ขี่เข็ก ได้ไหม
โอ้ยไอ้ยาวมาแต่คุจิโร่
มาแต่คุจิโร่
สบายดีป้าลุง
อามามาเอ้ยสิเอามาขัว
มามาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆ
เอ้ยสิเอามาขัวเอามา
โอ้ยได้บ่ฮอดสาวสามสิบซ้ำ
นี่ผู้บ่าว
ใช้ไปนั่งอยู่นั่งบ่
เอาอีร้อยคือบ่มา
โอ้
หยาดป่าหอม
ลงไป
มาแล้วแม่ลูก
ลงไปมีใต้ดหักไหม
เอาอีกแน่นอนแล้ว
อาจจะมือ
มามานั่งเฮียงแม่พี่ลูกหิมา
มามาอีมามาถ่ายนี่มาให้
มามามาสาวเอาข่าวดีมาให้นี่
สบายดีปะลุงเลยแล้วลูก
ฮะดีปะลูกสาวเอาข่าวดีมาให้
สบายดีปะลุงนั่งลง
สบายดีป้าลุง
อ่าเอานางลูกนางลูก
นั่งลงดีๆลูก
เหนื่อย
โอ้ยเมื่อยกันสันกระบาบ
มือจนนังหลืน
โอ้ย
มีได้แต่หักใหม่สำสองนิ้วมือนี่
ปลา แต่หางใหม่ซ้ำซองในมือว่าสัน
ได้บ่ลูก
มากับย่ำค่ำพี่น้องพอดีพ่อเพิ่นเนาะ
พ่อและ
สี่โมงกว่าแล้วได้กลับเมื่อพ่อหนึ่งข่าวถาคายุ
อ๋อสิอ๋อสิออกอยู่เลยพู
โดย
อ้าวผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอก
โอ้ย
หาเงินมาให้อายุขึ้นมาเลยแน่มาดูแน่มาบักหลานางมาดีๆนางลงดีๆลูก
นั่งดีๆแม่บอกให้นั่ง
มึงดูเป็นบ่าวอะไรผู้
นี่เด้นี่ได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่
หอดถึงส่งหอดส่งทงเลยเด้อแม่ป้า
เมตตาสงสารอืม
บ่ได้ออกกล้องหึง
เอ้ย
นี่เงินก็เห็นแล้วนี่พี่น้องนี่
เลยอยากอาย
ปฏิลักอายว่าพี่น้อง
โอ้ยอันอายเลยบ่ได้ออกหึงเลย
นี่ขน้อยได้หลับเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่
อืมเอาหายพ่อนเพิ่นอะไรก็ยาบ้าน
เออกะให้พ่อแม่พี่น้องทั้งนั้นกะให้อยู่ดีมีแห้งให้ มีแต่ความสนุกสุขสำบายหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
สาธุเด
ให้ร่ำให้รวย้บัดนี้แต่นี้ต่อไป
อแม่ป้าเอ้ย สาธุสาธุ
แล้วอัน อยู่พี่ก็ให้ห่างให้มีคือกันน้องผู้อยู่พี่ก็ได้ผู้อยู่พุ่นก็ให้ห่างให้มีผู้เมตตาสงสารก็สาธุให้ร่ำให้รวยเด้อ
นำหาคนไปหาเมียไอ้จอยก่อนบ่เห็นมาหาเจ้าไปหาอีว่าแล้วไปหาเมียไอ้จอยบ่เห็นเมียไอ้จอย
เออ อืม
แล้วลงมาหาเจ้าก่อนสิกลับไปหาเมียไอ้จอยอีกรอบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็สิกินไปหาพ่อใหญ่พาย
เพิ่นก็ได้คือกัน
อืมได้สำคัญแหละ
โดย
เพิ่นก็ มีน้ำใจเพิ่นบ่มีดอกเพิ่นว่าอยากซอยเพิ่นว่าเฮ็ดได้แหละ
อืม โดยโดยโดย
อยากซอยเหลือ
สาธุยังว่าให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นห่างเพิ่นมี
ใจบุญคักๆใจบุญกุศลได้เพิ่นจึงได้ให้เงินเฮามาน่ะ
แม่น
อีหลีได้
จังว่านั่นแหละ
เพิ่นมีผู้ใจผู้ใจบุญหั่นซะ
อืม ผู้ใจเพิ่นเมตตาเฮาเนาะ
แม่นผู้เบิ่งผู้ชมก็
อืมเพิ่นห่างมีโดย
ใจดีใจบุญคือกันค่ะมากดเบิ่งกดชมกดให้กำลังใจเฮาหั้นนะ
โดย จังว่าพูดเขาถึงแล้วอย่าว่า
<coughs> ออกโรงเรียนเลยติอ้ายน่ะ
โอ้ยสองเราให้ออก
โอ้
ออกว่า
ย
มันบ่มีผู้
เราให้ออก
จะนอนนา
ชาย
เฮ้อ
บ่เอื้อเกี่ยวเขาเอื้อจังสินอน
เราให้ออกว่าบ่มีไผเลี้ยงงัวซอยอีแม่
โอ้ย
เลยอยากเฮียนต่ออยู่ว่ะ
กะบาบจบห้องได้ล่ะ
โอ้ยสิคือน้องก็หายสองให้ออก
เออจบปสี่
ได้บัดจิหล่อนะไสให้เอื้อมือ
อืม บ่บ่ไว้กินโลดเฮาได้กินอยู่เฮาก็สิบ่
โอ้นี่นะนางเดียว
บ่ถ่ายคลิปหลายได้อพี่น้องเพราะว่าเฮาสิเอารวมๆกับนั่นแหละเฮาสิ ถ่ายถ่ายถ่ายไปเลยๆ
โดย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 
<laughs> ในคลิปเดียวกันนะรวมๆ
การนั่นได้ก็ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแหุ้งน้องอยู่นี่ก็เป็นพญาแล้วค่ะก็หายดีหายเศร้า
อืม สาธ สาธุสาธุแถวนี้แม่นบ่นี่
ทั้งพุทธทั้งพี่ แม่นเบิดลงมานี่
แถวเจ้าเฮ็ดหั่นใด
เออพูดแต่เที่ยงเขาพูดเลยนะ
พุ
กกข้าวเลี้ยงลงมาเลยแม่นเบิด
แถวนี้แม่นเบิดบ่นี่ โอ้เก่งเนาะเฮ็ดแล้วเสย
ค่ะ พุ่นได้ผู้ทางผู้เขาก็ไปดำอนนาเขากับสิบกูให้
ไป
เบิดตะกาจักตา
เบิดสามสี่
หัวเขาเพื่อซื้อ
เก่งเก่งเก่ง โอ้ยได้ข่าวหลายเติบนะ
จังว่าบัดเกี่ยวนี่
โอ้ย
มาเกี่ยวก็ค่อยเกี่ยวไป
เพื่อสิได้เกี่ยว
ฮัลโหล คอยสิออกมานอนหน้านางเอ้ย
มัดเออ
แล้วว่าอยากไปซ้ำดอกหมากพริก
อืมสิมานอนหน้าพี่น้องเอ้ยกับลูกนี้และสิป้าเฮือนก็
อืม
อยาก
สิออกมานอน
แม่นแล้วนะ
อยากไปซ้ำ
เกี่ยว
อยากไปซ้ำดอกหมากพริกอยู่
หลอกไว้
ค่ำกะยามันมืดกะยามันเฮาอยู่ใกล้
อยากอยากไปกะ
อยากไปทำงาน
ปล่อยมันไปหั้งแล้วเขาเลยเผื่อซ้ำดอก
อืมแล้วเขาเอื้อ
โอ้ย
พริกนะ
สิหายไปน้ำเขา
เห็นซุ่มเขาไว้หน่อยแล้วว่า
อ่า
ให้เพิ่นไปรับจ้าง
วันที่สองเขาก็ไปเลย
อืมอืมอืมโอเคพี่น้อง
ย่ามบ่ได้ไป
แล้วก
เอ้ยเฮาก็
ด็อก
สิไปต่ออยู่
อืม ให้
เมียไอ้จอยอีกเนาะสิรวมๆคลิปนี้สิยาวจักหน่อยเด้อพี่พี่น้องเด้อ
ไป อืม
เออพาอันเที่ยงเพิ่นก็ไปเลยครึ่งหนึ่ง
ไป <laughs> ใบตองอันนี้มัน
ลิ้น
เออเพิ่นเฮ็ดขั้นห้องอีก
ตรง
อืม
เออแต่ลูกชายเพิ่นนอนแต่
อืม ไปเมื่อแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้
อืมอืม
อเอา
จักตอกมัดมัดอัน
มัดเขาพี่น้องจะตอกมัดเขา
มัดขาวนะ อืม
นี่คอยเอาซองปอก
อืม
อืมอืม
คอยมันมัดใหญ่แล้วคอยมัน
บ่เบิดเป็นสองสามพันต่อผู้บ่หาหน้าเจ้านะลบที่สามพี่น้องลงไปหาเพิ่นอยู่เฮือนแล้วบ่เห็นเนาะ บ่เห็นแล้วออกเมื่อ ออกเมื่อหาอั่นเอื้อเตื่อยกลับเข้ามามาหา อ่าเพิ่นอยู่นี่อีกบ่พ้ออันนี้คือเทื่อที่สามนะพี่น้องเนาะ
หูจิหูจักชูไส้อยู่บ่ฉัน ชูไส้
ตามหาเพิ่นสามลบ อืม
สวัสดีพี่น้องป้าปาเตียงไปซื้อครูอยู่บ้านนะคะ
อือ สามลบจนเฮาเหงา พอเฮานั่งรถจักรหลายเฮาสิเจ็บแผลเฮาตรงในอะเด้คันเฮานั่งหลายเด้
ป้าเตียงป้าไปซื้อครูอยู่บ้านนะคะ
เฮาไปอยู่ขี่รถจักรก็ว่าแต่ว่าไปธรรมดาหั้นนะสาธุเด้อบุญเด้อบุญค้ำนำสู่แม่ป้าคือกันผู้ฝากเงินมาก็ได้
สวัสดีป้าลุง
อืมอ่ะอีน้อยๆนี่เด้อซะสบายดีป่ะลุงด้วยค่ะ
สวัสดีไปสวัสดีป้าลุงไงสวัสดีป้าลุง
เออเอาหับเอา เออยกขึ้นแผ่ออกแล้วยกขึ้น ให้เพิ่นเห็น อืม อืม จากป้าทางเมืองนอกเด้อเพิ่นฝากมาให้ พอได้กินได้จ่ายใช้ในครอบครัว ผัวก็ไปนำรถปั่นข้าว
โดย
ไปคันเดียวกับลูกชายเราไปหั้นแหละเนาะ
โดยไปกับลุงเตี้ย
หักบ่ทันเกี่ยวบ่เจ้าน่ะ
ยังยังข้าวยังไม่ทันถูก
ยังเขียวอยู่
โดย
โอ้หักเบิดข้าวกินบ่นี่นะ
มายืมป้าเตียงสอบสอบหนึ่งนะ
มายืมไปเตียงสอบหนึ่งเลย
โดย
โอ้ อ่ากุ้มบ่สอบหนึ่งน่ะเผื่อข้าวสุกค่ะ
ก็บอกคุ้มก็มายืมเราอีกสอบหนึ่งไปสอบสอง
<laughs> คันบ่กุ้มก็มาอีกสอบหนึ่งว่าซั่นพี่น้องตามนั้น
โดย
<laughs> พ้อแล้วเด้อส่งฮอดมือแล้วป้าเอ้ย ส่งฮอดถึงมือแล้ว เฮาก็ดีใจแล้วก็เต็มใจที่ได้เป็นสะพานบุญให้ป้าเด้อป้าเด้อ ดีใจหลายๆขอให้บุญกุศลหนุนนำเด้อป้าเด้อครอบครัวของป้าให้อยู่ดีมีแรงอ่ะให้พรป้า
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้เงินทองไหลมาเทมาได้ให้มาห้าร้อยขอให้ได้คืนไปสิบเท่าพันเท่าเลยเธอสาธุ
สาธุเด้อป้าเด้อ ไปหาพ่อใหญ่พายแล้วบ่พ้อกลับสิไปหาพ่อใหญ่พายอีกเพิ่นยังเมื่อนาว่าซั่น ตามนั้นแหละ
โดย
ไปหาเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
โดยขอบใจเด้อ
เออ มืดพี่น้องเอ้ย มาหาเทื่อหนึ่งน่ะถาม คุณหมอเพิ่นว่าค่ำจักหน่อยมืดแล้วเด้พู้อันนี้เปิดแฟลชเปิดไฟบ่บักหล่า เปิดไฟข้างล่างดูมีไฟบ่ มาฮอดแล้วพี่น้องรอบสองเนาะ อ้ามพ่อใหญ่เอ้ยมาหาบข่าวดีนี่ มาหาบข่าวดีมามา
ลุยไปได้เนี่ยเด้อ
<coughs> เมื่อป้าเลยได้ <laughs> สองลบเลยนี่เมื่อป้าแล้วได้บอกออกมาหานี่
เอาแม่ใหญ่ไปอันนั้นได้ ไปเกี่ยวซอยแม่จาน
ย้ำมาพี่แม่ ย้ำมามันมืดแม่อยู่ในนะมันมืดเลย
ไปเกี่ยวเอาแห้งเพิ่น
อยู่ใส
แม่ก็ดี่แม่จันหูจักแม่จันพอป่องบ่บัดนั้น
โอ้ฮู้ฮู้ฮู้เจ้าน่ะไปนะพ่อใหญ่เด้อ
สวัสดีพี่น้อง ไปฮักกะมานี่
พ่อใหญ่ก็ไปนำกัน
พ่อใหญ่นั่นเมื่อนะไปเฮ็ดเที่ยง
ยังพันพอเกี่ยวบ่
เกี่ยวให้ใหญ่นั่น
อ๋อ
เกี่ยวแล้วมื้ออื่นว่าสิออกมาเกี่ยวอีกแม่ว่า
โอ
แม่ไป้เกี่ยวเอาแห้งเพิ่นลูก
อื
เพิ่นก็มาซอย
อืมๆ
โอ้ยดูเลย
นะ อืม
ลมลุกคลุกคลานจนเป็นบอกเป็นวินน้ำแม่นางคือถึก
พ่อใหญ่จะสิตาย
แล้วจั่งเห็นหุ่งอะนะบ่
จักเป็นหยังพ่อใหญ่คือบ่เอาเอาหยังมาย่างรถก็ห่างพอรถโอ้ยดีแต่มาฮอดเฮือน
มืดมืดได้ เออเฮา
จักเป็นจังได
เฮามาหาลบที่สอง
เออ
อืม
แม่นสิบ่
<laughs>
เอาน้ำหวานมาบ่
อ่ะ รับเอาแม่ใหญ่
อ่า
ผู้ใหญ่ใจดีเก้าร้อยเด้อ
โอ้ยขอมกขอบใจลูกเอ้ย
ผู้ใหญ่ใจดีทางเมือง
สาธุ
สาธุขอมกขอบใจหลายๆเด้อสิช่วยพ่อช่วยแม่ก็ดี
ทางเมืองนอก สาธุก็มาให้พรเพิ่นแหน่
มาแต่แม่พ่อใหญ่เจ้าผู้เว้าเป็นน่ะเพิ่นแฮ่งอยากเห็นเจ้าแฮง
สาธุพออยู่ตารถไถพู้ สาธุพออยู่ตารถไถ
<laughs> มาแม่เอ้ย
อิ
ป้าก่อนนะ
๊ วคือได้ยินว่าไปยืมเงินเขาอยู่
โอ
โอ้ยยืมเงินน้ำพอขมอน
้ยเป็นวินพ่อใหญ่เราไข่แล้วก็เป็นวินค่ายนะมัดเข่าอยู่
แล้วไปยืมเงิน
อ่ะ
ไปหายืมเงินสิไปหาหมอเรา
ได้
นี่เด้ก็ไปนี่น่ะนี่ได้มาให้แล้วนี่
ว่านี่นะ เด้นี่ ก็ไปหายืมเงินน้ำไผแล้วแม่ก็บ่ฮู้แม่ก็ดี
โอ้ย ข้าวก็สุกแล้วเฮ็ดได้ได้สบาดนี่
ไปเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เงินดอกไปซอยเพิ่นเพิ่นก็เอา
ป่วยก็ป่วย
เออ
แห้งมาซอยแม่ก็ดี
<coughs> อืม
มาได้ไหมไปพี่น้องไหม
ป่วยก็ป่วยข้าวปัดสุกแล้วเฮ็ดได้ได้บัดสิบ่ล้มคาให้นาซะ
อืม
จ
บ่
อัาขอมกขอบใจ
ก่ปีนี้หันล่มแล้วปีนี้ <laughs>
น้ำพ่อใหญ่ใจดีบ่
ผู้ใหญ่ใจดีแม่ป้าทางเมืองนอก
เออ แม่ป้ากำอยู่เมือง
เออแม่ป่าเมืองนอก
เพิ่นเคยซอยเจ้าหลายเทื่อแล้ว
นอก เออหันมา
นั่นส
อืม
แล้วก็ให้ไหลขึ้นคือเก่าแล้วเงินบาทบ่ให้ขาดถุงเงินดอลลาร์บ่ให้ขาดไทยปันเบ้าบ่ให้ให้มันแต่เงินแต่คำตัวนี้ต่อ
าธุให้คือเขา แม่น อ่า
อืม
ไปให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
แม่น
เป็นเหตุงานเหตุหยังก็ให้ขึ้นให้เกินกว่าเก่า
แม่นใช่ไหม
เออให้กว้างให้คว้างตัวนี้ต่อไปผู้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ก็ให้มีสุขภาพเข้มแข็งมันยืนมันยืนลูกเอ้ย
แม่น
เงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าเด้อแม่ป้าเอ้ย
เออเงินทองน่องไหลเข้านี่แหละ
ท้องไหลเข่า
อืม
มันเฮา
สาธุแหละ
ขาดคือเคินช่วยพ่อช่วยแม่
ก็เป็นวิน
โอ้ยมันแดดขะเยินแล้วผู้เฒ่าเนาะ
ช่วยบุญช่วยกุศล แม่น
ผู้หนุ่มก็ยังพอแห้งแหละ
โอ้ยจนนี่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 
อืม
ระวังดิมาจั่งใดสิไปล้มหยิ่งแขวอยู่ผู้เดียวอยู่กลางทุ่ง
ว่า
คนเอารถกลางลงกลางให้หน้าหน้ามันก็
นา
มัดมัดแหละมัด
มีหน้าใหญ่นี่
โธ่
มัดแหละมัดมัดไปมัดไปมัดมามัดไปมา
แล้วก็พาลูกพาหลานไปมัดโยนขึ้น มัดโยนขึ้นรถน่ะ
เออ
เดี๋ยวไปมาแล้ว
เห็นได้แล้วใช่ไหม
บัดเป็นมาแล้วพอแห้งแล้ว
มา หยุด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 ขอขอชินังได้บัดนี้ได้ตัวมัดรถ
นั่งลงกระหม่อง พอดีแม่ก็มียาดมนะนุ่งเสื้อแขนยาวเด้แม่ก็จมมาให้เพิ่นดมพ่อใหญ่จะเป็นหยัง
เอ อ
ตายแล้วตัว
ล้มคาให้นาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อืมจังว่า
เออ
ไปฉีดยาวิตามินเอาเด้อว่าซั่นนะ
เออฉีดยาวิตามินกับอัน
เนี่ย
ฮะ
อันฉีดยาวิตามินใส่สะโลมนำพ่อใหญ่เอ้ย
เออเรียก
นั่น
อืม
ว่านั่นนั่นแล้ว
ว่าอยู่แล้วก็ใส่สโลมแล้วสิได้แห้งนะ
อีหลีใด อีหลี
แล้วขาดสโลมมานี่แต่เฮิงแล้วแต่ดำหน้าก็บ่ได้ใส่แล้วก็ดี
เออใส่โลดใส่โลดหั้นนะ
แล้วจังหวะนี้แหละนี่
อืม
อือ
พ่อใหญ่เอ้ยขอมกขอบใจหลาย
ตามนั้นแหละป้าเอ้ยเราก็สิได้
เออ
ๆ
เมือแหละ
อยู่ดีไม่แห้งลูก
แม่นอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้
ค่ำแล้ว
เอ้ยมีสุขภาพเข้มแข็งมัน
อ แม่น
เราก็หาก็เริ่มเกี่ยวข้าวมื้อนี้
ยืนมันยืนลูกเอ้ย
เออ
ฮากูเฮาก็บ่จัก
เริ่มเกี่ยว
คุบหน้าครัวหลังผู้เดียว
อืม เราก็สองเฒ่าได้เราก็ได้
หาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ซะบ่มาหาจักรอบแล้วก็ว่า
ฮะ เทื่อที่สองแล้วนี่เรามาส่องเบิ่งแล้วประตูรั้วน่ะอัด
น่ะ อืออ่ะ
หมอลีซอว่า
อืม
ค่ำจักหน่อยเด้อแล้วมื้อนา
โอ้ย
ก็
เราก็
ลูกเอ้ย
เกี่ยว
ลบเมือ
อื แม่เกี่ยวแล้วนายใหญ่นะ
กับ
มื้ออื่นสิไปเกี่ยวนายน้อย
อืมไปสู่สองเฒ่า
อืม
หลานก็เข้าโรงเรียนนะหั้นเนาะ
บ่ออกหมดแหละ
บ่ได้เข้า
อ้าว
บ่มีเงิน
ออกหมอนั่นก็ออกหมอ้
โอ
แม่
นี่
ย
เขาก็ว่าออกใช่ลูกเอ้ยบ่มีเงินส่งแล้วแหละว่าซั่นนี่น่ะก็น้ำหวานนี่มันสิขึ้นมสามปีนี้นะ
ก็ออกบ่มีเงิน
นั่นโอ้ย
มลุยนี่มหนึ่ง บ่มีเฮ็ดได้บ่มีแล้วก็แม่ก็บ่มีปัญญาคือกันแล้วแม่เฒ่าเลย
โอ้ยเนาะออกเบิดเลย พ่อแม่เขาก็ให้ออกบ่
ออก
บ่ออกเท่ได้บ่มีเงิน
ตามนั้น
บ่มี
ตามนั้นซะนะอื้อ
อ่ะเออนั่นนั่นแหละลูก
แม่เอาเองตาม
จบ <laughs> ตามเวรตามกรรมเนาะพ่อใหญ่
เออ
แม่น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 
เออเด้อ
<laughs> ว่าบ่เป็นแล้ว
เฮาก็ไปตามเฮา
แม่น
โดย สู้ต่อไปชีวิตก็ได้
สู้ต่อไป
แม่นโอ้ปีนี้ผู้ใหญ่จนแห้ง
ได้กินกินแห้ง
โอ้ยน้ำมือแล้วเพิ่นเฒ่าแฮง
เป็นดินค่าให้หน้าเลย
น้ำมือแฮงลงแหละ
แห้งลงแล้วเห็นบ่แล้วเฒ่า
บ่โกยลูกเอ้ย
แม่นแม่เอ้ย
แนวน่ะ
ขับรถเองรถไถก็
ขับรถเองเอาช่างก็เอาเองหมดนะ
โดย
ขอบใจเด้อนางเด้อ
<coughs> โดยโดยแม่หาเมื่อก่อน
ขอบอกขอบใจ
แห้งลูกเอ้ยเจ้า
โดยโดย
เจ้เสยแดเด้ออยู่ดีมีแห้งเลย
โดย
ขาดคนขับรถลูกเด้อ
สาธุ
เงินแต่ขาดทงเงินดอลลาร์เอ้ยบ้านเบ้าหามันแต่เงินแต่คำ
สาธุสาธุ <laughs> สาธุสาธุ
เงินทอง
อืม
เฮาสิของเฮาผู้เดียว คันก็คือชีเล็บบ่ไป
เป็นจั่งใด๋ซะลูกชายอยู่ไสล่ะอีพ่อ
เฮาบ่อยากเว้าโอ้ย
ตามนั่นแหละบ่
ตามเพลงมัน
เออต ตามเพลงมัน
อือคันเฮาสิเว้าก็บ่ได้ผิดกันเลย
เออเออ เออมันมาแล้วก็มามันไปแล้วก็ไป
ไปแล้วก็ไป
เออ
อยากก็กินบ่อยากแล้วก็อยาก
เออเออ
เฮาเว้าแนวนั้น
เออเออ
บอกบอกคนใหญ่เฮาสิบอกแนวใด
โดยแม่นแล้ว
นะ
ใหญ่แล้วจนเฒ่าจนหัวงอกพอแห้งล่ะ
โอ้ย กันเอาลูกเอาเมียก็จักเท่าใดคนแหละ
โอ้ยนับบ่คู่
นะ เฮาผู้แต่งก็แต่งให้แหละนับบ่คู่แหละ
<coughs> โดย โดยโดย
ก็ซำนี้ยังบ่รู้จักความเลยก็
แม่น
โอ้ย อันนั้นแหละเฮาว่า
ปามันไปตายแล้วนะพ่อ
เว้ย
<laughs>
เฮาทิ้งเชือกเสียเอาว่ามันโง่แล้วก็ไปผูกคอตายเสียงแล้วว่า
มันเมื่อยเลยเนาะพ่อ เอ้อ
อ่ะไงแล้วเฮาว่า
ไปผูกคอตายซะแล้วว่าเราบอกลูกเรา
อ่ะ ผูกคอตายเสียมาแล้วโลดเฮาว่า
เออ โอ้ยไปเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เนาะ